หลังจากที่ผมได้รับภารกิจ เจ็ดวัน ห้าร้อย บาทจากพี่โค้ดคนที่กินเยอะอย่างผมเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ก็คงต้องพึ่งร้านที่ให้ข้าวเบิ่มๆไซส์ใหญ่ๆราคาถูกๆมาดูกันครับว่า เจ็ดวัน ห้าร้อย บาทกับข้าวเบิ่มเนี่ยจะรอดหรือไม่
ชื่อร้านข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งนี่คือเวลาห้าโมงแล้วคนแบบ ข้าวขาหมูเจ๊หนึ่งบุฟเฟ่เรียบร้อยฮะจานที่หนึ่งหมดไปแล้วฮะหมดไปแล้วฮะจานที่สอง หมดฮะจานที่สามอันนี้น่าจะกินแบบถึงพรุ่งนี้เช้าเลยน่าจะแน่นท้อง
อันนี้ดีมากเลยเพราะอยากได้แบบของที่แบบถูกๆก็ได้เยอะๆอ่ะเหมาะกับเบสอยู่ พี่เคยไปเสียวหลัง
ร้านเสียวหลังร้านนี้อยู่แถวปากคลองตลาดเป็นร้านที่เน้นขายข้าวเมนูไก่ที่ให้กันแบบไม่กักมาดูกันครับว่ามันจะเบิ้มขนาดไหน
โคตรเยอะมาละไก่กระเทียมมือแรกของวันที่หนึ่ง
เนี่ยคือ อันนี้ยอมร้านนี้เยอะจริงๆร้านนี้คือไม่มีทางไม่อิ่มอ่ะ
ใส่มาถึงปลา
เยอะมากอ่ะ
เนี่ยคิดว่ามือเนี่ยจะอยู่ถึงเย็นไหมก็ต้องอยู่ให้รอด
ก็ต้องอยู่ให้รอด หมดเหรอ
เรียบร้อยครับมือแรก วันนี้เราก็จะมื้อเย็นนะเราจะมากินร้านข้าวมันไก่
ร้านข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งร้านนี้อยู่แถวบิ๊กซีติวานนท์ครับร้านนี้อร่อยไม่อร่อยดูนี่ครับ
นี่คือเวลาห้าโมงแล้วคนแบบ เยอะนะทำมาเล่นอันนี้คือสามสิบบาทนะราคาธรรมดานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบ สามสิบบอ
มีเครื่องในมีไก่ต้มไก่ทอด
บ้า ไม่เราเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวนะซุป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 นี่คือ standard ปะ
Standard
ซุปนี่มันใหญ่มากนะ
บอกเลยว่าหิวมากกับวันแรกที่ต้องแบบอดมื้อระหว่างวันไปอ่ะค่อนข้างหิวนะสำหรับคนที่กินแบบสามมื้อต่อวันอย่างผมอ่ะไม่ไหวแล้วขี้เกียจพูดแล้วขอหม่ำเลยแล้วกันขอลองไก่ต้มเลย อือหือไก่ทอดต่อไป ไก่ต้มไม่ดีแล้วไก่ทอดดีกว่า
โหนี่ถือว่ายังเป็นชนกลุ่มน้อยของออฟฟิศเรานะเพราะตอนนี้กินส่วนมากออฟฟิศเราจะสองมื้อพี่สองมื้อครึ่ง
หมดแล้วฮะวันที่สองมื้อที่สองของผมเดี๋ยวรอดูกันว่าวันพรุ่งนี้มื้อแรกผมจะกินอะไรไปฮะ
วันแรกข้าวไซเบิ้มทั้งสองร้านใช้เงินไป แปดสิบห้า บาทเหลือ สี่ร้อยสิบห้า บาทครับผม
วันที่สองมื้อที่หนึ่งครับวันนี้เราจะมากินอาหารที่ให้เยอะมากเป็นอาหารข้าวแกงครับราคายี่สิบบาท
ร้านกะเพราข้าวบึ้มร้านนี้อยู่แถวบางบอนครับร้านเนี่ยเมื่อก่อนเน้นขายแต่กะเพราแต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนมาขายข้าวแกงแล้วแถมพริกแกงใต้ร้านนี้ก็เด็ดมากตักข้าวก็ตักกันให้แบบเบิ่มๆไปเลยน้ำซุปก็ยังแถมให้กินฟรีแบบไม่อั้นอีก
งั้นผมเอานี่ครับอย่างเดียวจ้า ครับ
ชาวบองบอลคุณโชคดีมากคุณโชคดีมากชาวบองบอล
ไปฮะ วันที่สองมื้อที่หนึ่งกับร้านกะเพราข้าวบึ้ม ราคายี่สิบบาทอย่างเยอะโอ้ร้านนี้เผ็ดมาก เผ็ดจนสะอึกอะ น้ำซุปฟรีด้วยฮะความจริงวันนี้อยากกินไข่ดาวนะแต่ไข่ดาวเพิ่มตั้งสิบบาท
อิจฉาคนบางบอนน่ะ
ไข่ขาวคันทะลึ่งจัด
เอาไปได้ วันนี้เราจะมาร้านโจอี้ข้าวบึ้ม
ถ้าเรื่องบึ้มๆเนี่ยจะลืมร้านนี้ไปไม่ได้เลยครับ ร้านเนี่ยให้เยอะจนเป็นกระแส ตั้งอยู่ตรงข้ามช่องเจ็ดครับ ให้เยอะแค่ไหนไปดู
วันที่สองมื้อที่สองกับร้านโจอี้นี่อันนี้คือสามสิบห้าบาท
อันนี้คือสามสิบห้าบาท
หลังจากเมื่อเช้าที่เรากินข้าวแกงยี่สิบบาทไปก็ถามว่าอยู่ท้องไหมก็ค่อนข้างอยู่นะอันนี้น่าจะกินแบบถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
ไม่ก็
น่าจะแน่นท้องอยู่ไปกินกันเลย อร่อยเหมือนเดิมแล้วก็ให้เยอะเหมือนเดิมไปฮะเลย อืม
ในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะผมบอกเลยว่าวิดีโอตัวนี้มีประโยชน์จริงๆใครใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นนะฮะ
วันที่สองข้าวยังไซส์เบิ่มๆแต่ราคาถูกมาก สองมื้อใช้ไปแค่ ห้าสิบห้า บาท เหลือเงิน สามร้อยหกสิบ บาทครับ วันที่สามครับเบสวางแผนนะว่าวันนี้เนี่ยจะกินข้าวแค่มื้อเดียว แต่มื้อเนี่ยจะต้องกินให้ได้อิ่มทั้งวัน ก็เลยไปหาร้านบุฟเฟ่ที่ราคาโอเคมา แล้วก็จะกินให้คุ้มที่สุดเพื่อตอนเย็นน่ะจะได้ไม่หิวอีก
สองวันแรกเนี่ยเรากินแต่ข้าวแบบตามสั่งรู้สึกว่ายังไม่อิ่มพอในแต่ละมื้อวันนี้เราก็เลย search มาร้านนั้นก็คือข้าวขาหมูเจ๊หนึ่งบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ข้าวขาหมูว้าว
เอาเนื้อหนังครับ ขอหนังเยอะๆนะครับ ได้แล้วฮะข้าวขาหมูร้านเจ๊หนึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะร้านนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผลวันนี้ผมจะกินกี่จาน อืมอร่อยเพราะว่าไม่ได้กินแบบของมันๆมานานแล้วตั้งแต่ทำภารกิจมาวันที่สามเนี่ยไม่ได้แตะของมันๆแบบเนี้ย เลย
บุฟเฟ่ข้าวขาหมูเลยเหรอนี่คือแผนที่ดีนะฮะกะว่าอันเดียวให้เอาให้อิ่มถือเป็นแผนที่ดีมาก
เรียบร้อยฮะจานที่หนึ่งหมดไปแล้วฮะเดี๋ยวได้ไปเบิ้ลจานที่สองกันไปจานที่สองเพิ่งถึงแค่ทางเดินอาหารนะไม่ถึงกระเพาะเลยอะตอนเนี้ยกินเด็กบึ้มอะ จานที่สามเหมือนเหมือนจานที่สองเลย หมดฮะจานที่สามก็คือมื้อนี้ผมจบแค่หกสิบบาทราคาดีมีคุณภาพโอเคฮะหลังจากที่เราไปกินข้าวขาหมูมาก็เลยกะจะกินไอติมอีกเพราะวันนี้เราใช้เงินถูกมากสบายใจแล้ววันนี้ได้กินของหวานไปพวกเรากลับบ้าน สบายใจแล้ว ทุกคนครับคำว่ามื้อเดียวอยู่ทั้งวันไม่มีอยู่จริงครับตอนนี้เวลาเนี่ยเกือบสามทุ่มแล้วหิวก็เลยต้องนี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองซองนะซองละเจ็ดบาท
แล้วแผนอัดมือเดียวไม่ค่อยดีนะฮะไม่ค่อย work
ซึ่งเป็นการรวมรสชาติระหว่างแกงเขียวหวานไก่กับรสหมูน้ำตกแต่ก็รู้สึกผิดนะเมื่อเมื่อเมื่อตอนบ่ายที่กินไอติมไปอ่ะตั้งยี่สิบบาทสบายใจแล้ววันนี้ได้กินของหวานขอตบซะหน่อย อืม รสชาติเหมือนเหมือนแกงเขียวหวานผสมหมูน้ำตก <laughs> แต่มันนัวนะแกงเขียวหวานมันรู้สึกว่ามันนัวขึ้น
ไม่เคยเจอใครกินแกงเขียวหวานผสมกับน้ำตกมาก่อนเลยอ่ะคุณมีรสโปรดไหมคุณลอง
กลางคืนแล้วนะหวังว่าวันนี้คงหมดแค่นี้นะคงไม่มีกินกลางคืนแล้วนะ
พิมพ์มิกมาหน่อยนะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
วันที่สามคิดว่ามื้อเดียวจะอิ่มที่ไหนได้ต้องจัดมื้อดึกอีกเลยใช้เงินไปเก้าสิบสี่บาทเหลือเงินสองร้อยหกสิบหกบาทครับ ร้านข้าวบึ้มร้านนี้เมื่อก่อนอยู่แถวตลาดพานนกครับแต่ตอนนี้แกย้ายมาอยู่แถวบางบัวทองแล้วซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยให้เยอะมากแถมราคาแค่ยี่สิบบาท
ไม่แล้วไอ้เบสมันไปสรรหามาจากไหนอ่ะมันหามาจากไหนร้านพวกนี้มันหายังไงก่อน
นี่เดี๋ยวมื้อแรกเรากินนี่ก่อนเลยข้าวหมูหวานยี่สิบบาทจริงอ่ะเนี่ยมื้อนี้สบายละกินถูกอิ่ม แล้วก็ หลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ข้าวขาหมูมาเมื่อวานและมื้อดึกก็ยังมีกินเพราะหิวอีกก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะกินมื้ออะไรที่มันแบบ ราคาไม่แพงซึ่งร้านนี้เหมาะมาก อืมเรียบร้อยฮะ ตอนแรกว่าจะกินกะเพราต่ออิ่มแล้ว หลังจากเมื่อกี้ก็รู้สึกว่า อยากกินขนมผมก็เลยนี่ซื้อนี่มาแล้วก็คิดว่าจะอู้งานดูอนิเมะซะหน่อย อืม วันที่สี่มื้อที่สองก็ยังคงเป็นร้านข้าวบึ้มอยู่แต่มื้อนี้เป็นกะเพราแล้ว
โอ้โห
ดูซิว่ารสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
พวกนี้เขามีในส่ง เดลิเวอรี่ ไหม
อืมอร่อยเหมือนเดิม
บางอันมีป่ะ
บางอันไม่มีมีคนต้องไป
ใช่ป่ะบางอันไม่มีใช่ป่ะ
และกะเพราเนี่ยสิบห้าบาทสิบห้าบาท
ครึ่งทางแล้ววันที่สี่ได้กินขนมถุงยักษ์ด้วยใช้เงินไปห้าสิบห้าบาทเหลือเงินสองร้อยสิบเอ็ดบาทครับผม
วันนี้มื้อแรกของเราก็จะกินบะหมี่ครับเนื่องจากเรากินข้าวมาหลายวันแล้วไปไป โอเคครับเราก็ถึงแล้วนะครับร้านบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งเจ้าเก่ามหาชัยนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีราคาเก่าด้วยนะราคาเก่าสามสิบเคยสามสิบห้าด้วยชอบนะปิดไปเรื่อยๆเป็นไอเดียที่ดีอาจจะมีปิดตั้งแต่บาทหนึ่งห้าบาทใช่ไหม
เอ่อพี่ครับเอาเส้นบะหมี่เอาสี่สิบบาทครับ
เอาใส่เกี๊ยวด้วยไหม
ใส่ครับผมใส่ครับผมขอเบิ่มๆเลยครับโอเคครับผมได้แล้วครับบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งเจ้าเก่ามหาชัยนะครับผม
สังเกตเข้าใจแล้วมันเป็นร้านส่วนมากบึ้มจะอยู่รอบๆนอกหน่อยเพราะว่าค่าเช่าอาจจะดีกว่า
ดูเส้นนี้
โอ้
ขอชิมเส้นก่อน
ย
ไม่ต้องปรุงเลย
ทำไมไม่มีแบบนี้ในบ้านในบ้านแถวบ้านเราบ้าง
อืม เหนียวนุ่มสมคำร่ำลือ บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งนี่มาตั้งแต่แรกไม่เห็นกวางไม่เห็นกวางทั้งตัวเลย เดี๋ยวไปดูครับว่ามื้อต่อไปจะกินอะไรครับ โอเคครับมื้อที่สองวันนี้เราจะทำหมี่คลุกวัตถุดิบไม่ยากเลยเส้นหมี่ไวๆหนึ่งถุงสิบหกบาทแคบหมูสิบห้าบาทแล้วก็ไข่สองฟองฟองละสี่บาทห้าสิบ มาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเดี๋ยวเอาเนี่ยเส้นหมี่ ไปใส่น้ำก่อนเพราะเขาเขียนว่าแช่น้ำเพียงสามนาทีเดี๋ยวไปแช่น้ำน้ำเดือดผมเอาไข่ไปต้ม แล้วระหว่างแช่เดี๋ยวผมจะทำซอสเลยแล้วกันกระทะใส่น้ำนิดนึงซอสพริกสามช้อนโต๊ะ อันนี้คือกะแบบชุยๆเลยนะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรส เดี๋ยวเราเคี่ยวให้มันงวดนะฮะ ต้มแบบไม่ต้องให้มันนิ่มมากครับแล้วก็คลุกกับน้ำซอสที่เราทำ
เดี๋ยวนี้ฮิตเนาะมีคุกๆเนี่ยเนาะ ไอ้เบสทำดีนะเอาจริงๆ ไอ้เบสทำอาหารดูดีจริงๆ
เสร็จแล้วครับนี่บะหมี่คุกโอ้โหโคตรน่ากินและเยอะแบบ เต็มอ่ะแต่งด้วยหน้าตาแล้วก็รสชาติขอแค่โบแล้วกันไม่ได้กินนาน อืม อืมน่าจะเป็นมื้อมื้อแรกเลยปะที่ไม่ได้ออกไปกินข้างนอกมื้อทำเองที่บ้าน อืม แต่ถ้ามีเนื้อสัตว์นะ เวอร์คนนี้เยอะยังไม่หมดแล้วเนี่ยแต่เริ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนเพราะว่างานรีบครับงานรีบครับมื้อนี้ก็เท่านี้ครับ
ทุกคนนะครับ Happy Hour นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีน้องของผมชื่อเบสนะครับหลายๆครั้งที่ออนผิดหรือมีอะไรพลาดลงที่เขาได้เลย
วันนี้จัดเมนูเส้นทั้งสองมื้อใช้เงินไป แปดสิบ บาท เหลือเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทครับ วันนี้ผมไปซื้อบะหมี่เยปิมาครับ ที่เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี เขาให้เยอะมากๆ แถมราคายังถูกแค่ สามสิบห้า บาทเอง
ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ตรงปากซอยจรัญสี่สิบหกดูเส้นนี่นี่ ขอใส่นิดนึงก่อนแล้วกันร้านนี้คือต้องรีบไปนะครับเพราะว่าถ้าไปช้าเนี่ยจะต่อแถวนานมากเพราะคนนี่แบบหืม อืม อืม อืมไม่ได้แห้งนะฉ่ำนิดนิด หมดครับ อิ่มมากอิ่มมากอิ่มมาก มื้อนี้ขอประหยัดหน่อยนะครับเพราะว่าคำนวณดูแล้วตังค์เหลือไม่ถึงร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตกินบะหมี่กึ่งรสต้มยำน้ำข้นนะสองซองบวกกับข้าวสวยหนึ่ง
ความฝันเลยนะเนี่ยมาม่ากับข้าวอิจฉาวะ
อันนี้น่าจะหกบาทอันนี้ยี่สิบมื้อนี้ยี่สิบหกบาทน่าจะอยู่รอดถึงพรุ่งนี้เอาจริงๆไหมตอนแรกไม่ค่อยเครียดนะก็คือไปกินตามร้านเนี่ยราคาก็จะบอกอยู่แล้วก็จะคำนวณง่ายใช่ไหมแต่พอแบบกินไปกินมามีขนมนู่นขนมนี่เข้ามาเนี่ยแผนเริ่มเปลี่ยน อร่อยน้ำข้นเนี่ยดีเพราะว่าเวลากินกับข้าวความเข้มข้นของน้ำเนี่ยมันจะไปคลุกอยู่ในเม็ดข้าวแต่ละเม็ดทำให้เราแบบอร่อย
และสุดท้ายเบสก็ หมดครับ
เรียบร้อยฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายของเรากับภารกิจเจ็ดวันห้าร้อยบาทจะเป็นยังไงกับเงินที่เหลือไม่ถึงร้อย
วันนี้วันที่ หก ใกล้จบภารกิจเงินก็ใกล้จะหมดแถมวันนี้ใช้ไปอีก หกสิบเอ็ด บาทเหลือเงิน เจ็ดสิบ บาทครับ
วันที่เจ็ดมื้อแรกครับวันนี้เราทำนี่เลย ผัดมาม่าบิ๊กแพ็คสองห่อนะยี่สิบบาท ไข่ไก่สองฟองเก้าบาทมื้อนี้สามสิบบาทโดยประมาณขอกินง่ายๆแล้วกันครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะออกไปหาอะไรกินที่ตลาดกัน เดี๋ยวระหว่างรอเส้นเดือดผมทอดไข่ดาวอยู่ดีกว่าฟองหนึ่งไว้ผัดอีกฟองหนึ่งไว้ไข่ดาวแหม create เมนูซะด้วยหนุ่ม
มัว มัว ไอ้เบสมันไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวผัดมาม่าต่อเลยน้ำมันใช้จากไข่ดาวได้เลยฮะ แบะ
เบสทำให้พี่กินหน่อย
นี่โอ้โหไงโคตรเองกูควันยังร้อนๆอยู่เลย อืม ไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าจะอยู่มาถึงวันที่เจ็ดตอนนี้ก็น่าจะเหลือเงินประมาณสี่สิบกว่าบาทแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเดินตลาดนัดกันตอนเย็นนะแล้วก็หาอะไรกินแถวนู้นเลยเดี๋ยวตอนนี้ขอกินผัดมาม่าก่อน อืม เราก็มาอยู่ที่ตลาดกรีนเวลใช่ไหมเพราะได้ข่าวมาเห็นใน TikTok มาว่ามีซาลาเปาร้านหนึ่งที่ให้หกลูกในราคายี่สิบบาท
หกลูกในราคายี่สิบบาท
เราไปดูกันครับ
ร้านซาลาเปาหกลูกยี่สิบบาทแล้วหกลูกทุกคนสามารถสั่งคละไส้ได้ครับมีไส้รวมรสไส้หมูแดงไส้หมูสับไส้เผือกหอมไส้ถั่วทองไส้ถั่วดำใบเตย
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มี no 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 แถวบ้านขายห้าบาท
ได้ละซาลาเปาหกลูกยี่สิบบาทลองดูเลยฮะทั้งกล่องเลยไหมปั๊บเดียวหมดเลยไหม หมูสับแค่หมูสับ ลูกแรกหมดไปในห้าวิ
ก็คุ้มแล้วอ่ะ สามสี่ ห้า หก คลิปต่อไปประกันเขาได้
ไปครับมือท้ายหมดแล้วแต่ไม่รู้หมดครั้นี้ป่ะนะวันนี้
โอ้ยต่อ
เอาผมเอาไส้กรอกผสมครับยี่สิบหลังจากเมื่อกี้ที่เรากินซาลาเปาไปนะครับรู้สึกว่าท้องยังเหลือที่ว่างให้ลูกชิ้น
ไอ้เหรอ พ่อ
อืม ร้อนจากเตาวันนี้ happy ว่ะตลาดนี้ดีนะตลาดนี้กินเวลอ่ะของกินโคตรเยอะเลย
แล้ววันนี้ก็มาถึงวันสุดท้าย happy มากครับได้เดินตลาดกับงบไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทใช้เงินไปทั้งหมดหกสิบเก้าบาทเหลือเงินหนึ่งบาทครับผม
จบเรียบร้อยครับกับภารกิจเจ็ดวันห้าร้อยบาทก็ความรู้สึกนะตอนแรกอะยากคิดว่ายากแต่ทำไปทำมาเนี่ยก็พอร่างกายมันปรับสมดุลปรับอะไรได้เนี่ยก็วันละสองมื้อก็โอเคนะแล้วก็คิดว่าเนี่ยห้าร้อยบาทถ้าเราคิดคำนวณดีๆเนี่ยสามารถกินอะไรได้มากกว่านี้อีกด้วยนะอาจจะแบบแบ่งกินดีๆมื้อซื้อมาจานนึงกินได้ทั้งสองมื้ออะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่โค้ดที่ทำให้ผมต้องมาตกระกำลำบากแหม ขอบคุณขอบคุณจริงๆพี่โค้ด
ใครดูเบสทำอีกไหมครับผมอยากดูอีกครับผมอยากดูเบสเรื่อยๆเลยครับและจะบอกว่านี่ดีมากยุคเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงเนาะร้านแต่ละร้านนี่ไปตำกันได้นะต้องให้รางวัลน่ะน้องเบสควรได้รางวัลอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวให้รางวัลน้องเบสหน่อยตั้งใจทำมากอ่ะ เก่งมาก